อ๋อสวัสดีครับผมธงไทยออนทัวร์ นี่พามาเที่ยวทะเลครับผมนี่พาทีมงาน ทีมงานสายล่าเนี่ยพาสมคิดพานตามอันนี้จะพามาตกปลา
สวัสดีครับ
ตอนตอนใต้ของไต้หวันครับผมภาคใต้ของไต้หวันภาคตะวันออกเนาะไทตง โอ้ตอนนี้มาถึงครึ่งทางแล้วครับโอ้โหนี่มาพัก จริงเปล่าใช่เปล่า
บอลเพื่อน
ใช่เปล่าเฮ้ยหินมั้ง โขดหินมั้ง โอ้ตอนนี้เดี๋ยวครับผมเราท่องเที่ยวเยอะเลยตอนนี้ไต้หวันหยุดยาวครับหยุดห้าวัน วันเซ็งเม้งผมหยุดห้าวันโอ้ นี่พักเซเว่นครับเข้าห้องน้ำแล้วก็ซื้ออาหารเช้า นี่จุดหมายเรายังเหลืออีกร้อยกว่ากิโลเมตรอือหือแม่สุคิดเวียนหัวไหมไม่เวียนเนาะใช้ได้อยู่
อ่ารอบนี้โอเค
เพราะเราโอเค โอ้โหน้ำทะเลผมเห็นแล้วทะเลทะเลไต้หวัน สุดยอดเลย ชมไปเลยนะครับผมแทนทัวร์ชมเลยนะครับผม ครับผมนี่ตัวอย่างโอ้นี่นักตกปลา ได้ปลาแล้วครับเนี่ย ปลาอะไรไม่รู้เนี่ยโอ้ตายเขาตีอย่าปลอมมั้งเมื่อกี้ตีอย่าปลอมเนาะ โอ้นี่ปลายาวโอ้ปลาสากปลาสากโอ้โหตัวเริ่มเลย ปลาสากปลาสาก เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
ตัวมาเลอเลย
ตัวเบ้อเร่อเลย
ขาวโป๊ะเลย
อืม โหตัวใหญ่ครับผมเจ๋วสุดยอดสุดยอดปลาสาก
ปลาสาก
ครับผม ตอนนี้เรามาถึงด่านสถานีแรกเฮ้ เรียกอะไรนะสะพานวัดใจใช่ไหมสะพานวัดใจ ลองเดินดูดิ เดินได้เปล่าเดี๋ยวลองเดินไปดิ นี่ครับผมสะพานนี้จะจะทอดยาวถึงทะเลนะครับตอนนี้น้ำลดผมเนาะนี่น้ำลดเนาะ นี่น้ำลดนะผมน้ำลด น้ำลดโอ้โหแต่คลื่นแรงอยู่
คลื่นใหญ่มากเลย
เราขึ้นใหญ่เนาะขึ้นขึ้นแรง เนี่ยใช้ได้นะสวยๆเลยนะ ใช้ได้ใช้ได้ สวยครับผมสุดยอดเลย เดี๋ยวเข้าฮะ ครับผมตอนนี้มาเจอผลไม้แล้วครับ
对对对对对对对，啊，伊嘛有足台台湾的品种。
ผีผา 这叫枇杷
好好好好，嘿，枇杷，
嗯，枇杷
哦，
哎，那个是凤梨哈，
嘿，凤梨，对对，
金钻，
嘿，金钻。
台湾金钻ครับผมอืม凤梨พัน金钻这个如果是一颗大概多少钱？一颗的话，
一颗哈，一颗差不多，
两百，
无啦，毋免啦，差不多嘿啦嘿啦，差不多九十，差不多啦，
不用啊。อ๋อประมาณ 一百块好了啦，
嘿嘿，嘿好好好，
差不多一千多啊。
一颗差不多一百块，ลูละร้อยครับผมประมาณลูละร้อย
嘿嘿嘿，这有几若斤？这这这个差不多有四斤，
ถุงนี้ร้อยหนึ่งเนาะถุงนี้ร้อยหนึ่งเป็นไง
嘿，也是无就三斤外。
ทีมงานเราอร่อยไหม
หวานไหม
เอาชิมดิโอ้เสียวเสียวอ่าอร่อย
去做咧吼。
โอ้แจ่มเจ๋วเจ๋ว谢谢阿姨啊
哦，啊，载𪜶来𨑨迌啦吼。
อืม
我拄别
ครับผม
啊？
欸，我就成功了。
โอ้อร่อยอร่อย
在欲遐揣啊。
哦，
สุดยอดเลยครับผมตอนนี้จะพาไปชมไอ้ลานเล่นในบอลลูนครับผมข้างบนครับผมลานเล่นบอลลูน
哦，按呢哦。
เป็นลานลานสนามหญ้าครับผมสวยๆนะครับผมโอเคผมชมเล่นนะครับครับผมตอนนี้เรามาชมที่เขาเล่นบอลลูนกันครับผมเนี่ยสนามหญ้าเรียบๆบนเขายอดเขาเลย
อันนี้เขาปล่อย
วันนี้ไม่มีวันนี้ไม่มียังไม่ถึงฤดูกาลผมนี่มันขึ้นมาชมเฉยๆเฉยๆนะครับผม
อู้นกนกนก
สวยเนาะสนามหญ้าอยู่บนเขาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูลงเดินดูครับว่าจะเห็นวิวอะไรบ้างนะครับผมครับผมตอนนี้เรามาถึงยอดเขาแล้วผมบริเวณให้ชม
ไงโอเคไหม
บอลลูนเนาะ
แต่งตัวเหมือนเจ้าของ
นี่แต่ก็มีจุดชมวิวด้วยผมมีจุดชมวิวของสถานสถานที่นี้ด้วยขอให้ชมวิวข้างล่างนี่เป็นหมู่บ้านแล้วก็เป็นคลองน้ำครับผมโอ้สูงแต่นี้อากาศไม่ดีนะผมฝนจะตกเป็นอย่างนี้ทุกปีครับวันเซ็งเม้งที่ไต้หวันนี่ฝนจะตกตกโอ้โหเห็นไหมสุดยอดเลยนะมีแดดนิดๆหน่อยๆแสงนิดหน่อยโอ้เพียวเรียงเนาะสวยอ่ะโอ้นี่ครับผมนี่เป็น
จริงๆสวยมากมาก
โอ้ปลูกผักปลูกหลายๆอย่างนะไปแถวเป็นแนวดีไทยตงดูเมฆหมอกนี่เต็มเลยครับผมเนาะเมฆหมอกคลุมภูเขาหมดเลยอากาศเย็นนะครับผมนี่เดือนนี่นี่เดือนอะไรเมษาป่ะ
เดือนใน
เมษา
เมษาแล้วครับ
วันที่หนึ่งเนาะ
วันที่หนึ่งเมษาเนาะ
โอ้โหอากาศหนาวเลยเนาะสุดยอดเลยนี่นี่นี่อะไร
เอาส่งผิดทาง
เหรออ๋อเดี๋ยวหาเป้าหมายขี
ไม่ต้องหยอดตังค์ด้วยไง
ขีปนาวุธเหรอ
อู้ข้างล่างไหมเป็นสวนนะ
ไม่ใช่ได้ไหมพี่
สวยเนาะ
จะได้
สุดยอดสุดยอด
ได้อะไรน้ำติด
ว้าวสวนอะไรเนี่ยข้างล่างนะ
ปลูกหลายอย่างนี่เนี่ยสวยนะเนี่ยไอ้นั่นไง
สวนอะไรอ่ะ
ชา
ชาเหรอ
เออชาชาปลูกชา
วิวสวยแท้
สุดยอดนะคุ้มค่าเดินทางนะคุ้มค่าคุ้มค่า
เนาะคุณเนาะ ติ๊กต็อกพี่ติ๊กต็อก เนาะ
สวยสวย
ลงลงลงคุณเนาะอันนั้นเป็นเป็นเป็นอะไรนะนะมันน่าน่าจะสูงอยู่นั่นน่ะ
ครับผมตรงนี้ที่โดดร่มครับผมอ่าที่โดดร่มของเขานี่วิ่งตุ๊ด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 โดดลงนู้นนะแต่ถ้าเราตกไปโดนโดนตรงตรงหญ้ามันก็ไม่ไม่เจ็บใช่ไหม <laughs> ถ้าตกไปในสวนผักเขาไม่เจ็บไงสุดยอดเลยอืมเออเพิ่งรู้ว่าที่นี้ที่โดดร่มของเขาครับผมสวยดีอ๋อเป็นหน้าผาหน้าหน้าผาไปนะยื่นไปหน่อยสวยสวยสวย
ดูวิวเนาะเป็นหมอกแล้วเนาะ
อืมสุดยอดเลย โอ้สุดยอดเลยให้หันหน้าหน่อยได้สองคนโอ้แจ่มแจ่มแจ่มเจ๋วเจ๋วเจ๋วเย่ เอาใกล้ๆหน่อย อ๋อเย่โอเคครับผมโอเคครับผมหลังจากไปดูไอ้ สนามบอลลูนลานบอลลูนกลับมาเนี่ยมาถึง ชายทะเลแล้วครับผมกลับมาเส้นทะเลต่อ เมื่อกี้เส้นภูเขานะครับผมอันนี้เส้นทะเล ทะเลล้วนๆครับไม่มีอะไร <laughs> ทะเลล้วนๆ
เขาเป็นแฟนกัน
ครับผมสวัสดีครับวันนี้ทีมงานเรา มาไทยตรงครับผม
สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
ครับผมทีมงานไทยออนทัวร์วันนี้มามาลุยภาคใต้ของไต้หวันเนาะเรามาหาอะไรเราหาปลาหรือหาอะไร
หาปลาหาปูหา
หาปูครับหา
หาปลา
หนูครับ
ปูหาปูทะเล
แล้วเมื่อเช้าเมื่อเช้าออกเมื่อเช้าออกมาออกมากี่โมงออกมาเพื่อออกมากี่โมง
โอ้ยปูมาสิ ออกมาตีหนึ่งครับ
แทนออกมากี่โมง ตีหนึ่ง
หกทุ่มครึ่ง
หกทุ่ม
เออก็จะกินรวดมันก็บอกยังไง
เหรอหกทุ่มครึ่งโอ้
ครึ่งด้วยเขาจะเป็นบ้า
น้องยังไม่ได้นอนกันเลยครับผมวันนี้ได้มาแล้วอันนี้กี้อ้นมันเก็บมาได้ปู
ส้มตำครับตำส้มตำครับ
ตำใส่ส้มตำเนาะโอ้โหปู อ๋อนี่มันตัวนี่มันมันตัวอะไรเนี่ย
ปูเสฉวนครับ
ปูเสฉวนตัวใหญ่เนาะ
ครับ
มันตายแล้วมั้งน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฝ้าปิดประตูยุ่งสิกัด
ยังยังครับ
อ๋อโอเคตอนนี้เราเช่ารถ
ไทยนคร
รถบัสคันหนึ่งคันนี้ผมราคาสามพันหกมีกี่มีกี่เตียงมีกี่เตียงสิบสิบคนได้เนาะ
ไปแล้วบอ
เก้าครับเก้า
เก้าเก้าเก้าที่นอนเก้าที่นอนเอ๊ะภาพคิดออกมาแล้วเนี่ย
ธรรมดาธรรมดาได้มากกว่าเก้า
อืม เนาะ
เพราะห้องพี่นอนเนี่ยถ้าเกิดนอนจริงๆได้สี่ได้ห้า
อ๋อโอเคโอเค
ข้างล่างน้ำพี่เบิ้มก็ได้
ครับผมตอนนี้ที่เท่าข้าวเราก็มี ตอนนี้พิเศษครับผมเรามีรถนี่รถรถรถลุยไอ้ชายหาดอีกคันหนึ่ง รถลุยชายหาดอีกคันหนึ่ง แต่ไม่รู้วันนี้จะได้ลุยไหมฝนตกครับผม นี่รถขาลุย โอเคนะครับผมทีมงานเราวันนี้พามาเที่ยว ไทยตงครับมาดูว่าผลงานจะมีอะไรบ้างครับผม แต่ป๋าคมยังไม่ตื่นมาคมระดับแล้ว นี่มาสองสามคันครับผม โอเคชมไปเลยนะครับผมบรรยากาศไทยตง